เอาเลยครับสวัสดีครับผมวันนี้นะครับโยกิแบดบัตนะครับผมวันนี้เราก็จะมา solo rank นะครับกับการเล่น skin ใหม่ของเทนนะครับผมเป็นเทนพึ่งนั่นเองนะครับเข้ามาได้สักพักแล้วแต่ผมก็
You are on the red
เพิ่งได้มาเล่นนะครับผม นี่บอกเลยว่าโคตรเท่ครับตัวโคตรใหญ่ครับผม เทน สีเหลืองมาเลยซึ่งเราเอาจริงๆตอนนี้เนี่ยในการแข่งขันโปรลีกเนี่ยเทนก็เป็นตัวหนึ่งที่ยอดฮิตมากๆนะครับผม เกมนี้ผมว่าไม่ออกล้างดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมออกเป็น ล็อกชิลนะครับผม คือเกมนี้มันก็มีแค่ซูเปอร์แมนนะที่แบบเป็นซีซีนะครับซึ่งตัวฝั่งเราอ่ะมันไม่โดนซูเปอร์แมนถ่ายง่ายๆนะครับผมเพราะว่าเป็นเซฟิล่าเป็น อ้อยเป็นเอลสูมันซูเปอร์แมนถ่ายยากนะผมไม่ต้องออกล้างก็น่าจะโอเคอยู่นะครับ นี่เทนแบบว่ามีปีกเอาว่ะ จากที่เมื่อก่อนเป็นผ้าคลุมตอนนี้เป็นปีก แล้วนี่อะไรครับผม แล้วนี่ยังไงครับชนไปหนึ่งทีครับผมพึ่งชน ตีครับผม
Blood.
กระโดดกระทืบไปหนึ่งทีโอ้โหเซฟิล่าฟิกสวยจัดจัด
An enemy has been defeated.
Our Dragon Lane Tower is under attack.
สวย เพื่อนสวยสวยสวย <laughs> เฮ้ยเมื่อกี้มันก็เฮ้ยแย่ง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 
Dragon has
โอ้โหแย่งไม่ได้เฉย ยังไง เดี๋ยวเราก็รอจังหวะไถดีๆนะครับเวลาเล่นเทนเนี่ยพยายามไถเข้ามา ฝั่งฐานเรานะครับผม
An ally has been defeated.
เอลสูนึกว่าจะลาดได้ เอามันดิเพื่อน
Enemy double kill.
โอ้โหไม่ได้ว่ะ โอ้โหมันไถ
You have been defeated.
ตายโง่ครับผม
Enemy triple kill.
เอาจริงเมื่อกี้ตายโง่เลยนะ ได้ไหมเนี่ยได้ไหมเนี่ย
An enemy has been defeated.
Our middle lane tower is under attack.
นึกว่าจะตายอีกตัว คือเอาจริงตอนนี้เนี่ยเวลาเล่นเทนนะครับถ้าใครสังเกตดีๆเนี่ย ไอ้ท่า2หรือว่าท่าไถท่า1เนี่ยมันโดนขัดได้ด้วยนะครับผมคือมันน่าเบื่อมากเลยนะครับ
Enemy onslaught.
เมื่อก่อนไม่โดนขัดนะรู้สึกได้นะครับ นี่อย่ามายุ่งกับเซฟิล่าเรา โอ้ตายกันหมดว่ะ
Enemy double kill.
ตาย2ว่ะ โอ้โห5ตัว5ตัวผมยังยืนผมไถ3ฟาด4กระทืบ
You have defeated an enemy.
4มาดิครับผมเทนก็มา
Shut down.
Nice assisting.
กูตายแน่นอนกูตายกระโดดข้าม
An ally has been defeated.
กูยังรอดอยู
The Iron Defense Line has disappeared.
่ เอาดิ
Send in the ballista.
An enemy has been defeated.
เมื่อกี้นี่บอกเลยว่า ไถพลิกไฟ เนี่ย
Our middle lane tower is under attack.
An enemy has been defeated.
จะมาเหยียบแถบเหรอครับ หืม มาเดี๋ยวเราก็ รู้สึกว่าทำไมผมเล่นเทแล้วรู้สึกว่ามันไม่อึดเหมือนเมื่อก่อนว่าผมงงเหมือนกันนะ รู้สึกได้เลยนะครับว่าเมื่อก่อนมัน เล่นแบบเล่นเปรี้ยวได้มากกว่านี้นะครับผมตอนนี้มันเล่นดูแบบ ไม่รู้ดิหรือว่าฮีโร่ตัวอื่นมันตีแรงขึ้นมะ ผมก็เลยงงๆนะ รู้สึกไม่ค่อยอึดเหมือนเมื่อก่อน ฟาดไปหนึ่งทีครับผม ไม่ตายอีก
You have defeated an enemy.
ไถเข้ามาครับกระทืบ2ครับผม มาเด็กผมกดสปรินต์แล้วครับผม
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
โอ้โหจะไถ เข้าโอ้โหกู skill ว่องไปเลยครับ แต่ได้อยู่แต่ได้อยู่
An enemy has been defeated.
Nice assist.
เฮ้ย flick ไปเลยเหรอเมื่อกี้เอลสู ยิงไม่โดนด้วยโอ้โห เกมนี้เอา sprint มานะลืมบอกนะครับ คือผมชอบเล่น sprint มากกว่า flicker นะครับผม
Behind me!
ไปดีกว่า ไม่ต้องสู้เพื่อน
Retreat!
ถอยดีกว่า
Dragon Lane Tower is under attack. Slayer has been defeated.
รอครับรอเพื่อนมาตี dark เนี่ยไม่ใช่ตีอาร์เบซัสดากอน เราโซนไปก่อนนะครับโซนไปก่อน
Rally!
อ้อยมาตีเร็วอ้อยโอ้
Dragon has been Our middle lane tower is under
นี่โอ้ โหต้องให้โลมา ล้ามังกร
Enemy has been defeated.
attack.
เอาดิ
HP is low. Back to base.
ไถสวนไปหนึ่งทีครับผม เอาดิ กระทืบไปหนึ่งที
Enemy ultimate.
มันจะตายอยู่ โอ้แต่ผมไม่มี แล้วว่ะ
An enemy has been defeated.
I'm coming to help.
เอลสุซูมในย่านนั้นไปเพื่อน <laughs> อยู่จริงด้วย
Double kill.
คือเอาตรงหน้าเวลาเจอเอลสูอย่าไป warp ในหญ้าตรงนั้นนะครับผมเพราะว่าเวลามันยิงสุ่มอ่ะ
Nice! Our Slayer Lane tower is under attack.
มันต้องยิงในหญ้าอยู่แล้วนะครับผม
Your tower has been destroyed.
ถอยเถอะ เอ้ยทำไมทอนเกิดเร็วสงสัยมีตายเกิดนะครับ
Enemy onslaught.
เฮ้ยแล้วทอนนี่อะไรเนี่ยเอาดิ โอ้มันฟิกเหรอ ไม่ไหวว่ะ ฟาดไปหนึ่งที 1,400ครับผม
Dragon and Slayer have evolved.
เซฟิล่าเก็บงานโอ้โหมันมีแข็งเหรอ
Our middle lane
เซฟิล่า
An
tower is under
โอ้โหตายว่ะ
ally has been defeated.
attack.
An enemy has been defeated.
อย่ามายุ่งกับพี่ครับน้องซุป ไม่ตายหรอกแค่เนี้ย <laughs> ต้องถอยแล้ว
Water is alive.
ฟาดไปหนึ่งทีครับ
An enemy has been defeated.
เรียบร้อยครับผมมาสนมากนักซูเปอร์แมน
An enemy has been defeated.
ไถสวนครับโอ้โหไถติดหินอีกโอ้โหไม่งั้นเอนโซมันจะโดนไถออกมามากกว่านี้นี่ครับผม
Double kill.
13 assist เวทเลยเพื่อนเวทบูเวทบูเพื่อน มันยิงเราอ่ะมันยิงเรา เวทบูเวทบู สวยครับเวเลสได้บูเรามี ulti ฟาดไป 1,700 ครับผมหายวับไปกับตา <laughs> เทตอนนี้นี่ฟาดโคตรแรงเลยนะ
Your team has destroyed a tower.
เวทแดงได้นะมาไหมมาไหม ซูเปอร์แมนมันเอาอีกแล้ว มันเอาอีกแล้ว
Team has destroyed a tower.
เอลสูกูแตกไปแล้วครับผม
An ally has been defeated.
ผมมี ulti ผมมี ulti เพื่อนผมฟาดลดเลือดได้ 1,700อย่ามายุ่งกับอ้อย
Defeated.
เอาดิ มาดิครับผมยกเทแล้วยังไงเรายังยืนได้เป็นปีเป็นชาติเอามัน เฮ้ยเนี่ย 5-2โดนขัดเห็นป่ะโอ้โหเซ็งว่ะ
Ultimate.
โอ้ ผมจะกระทืบเอนโซขัดผมเฉย
Your team has destroyed a tower.
ซูเปอร์แมน
An enemy has been defeated.
ตายกันหมดครับผม
Nice assisting.
ผมว่าถอยดีกว่านะ
Nice assist.
คือเอาจริงๆถ้าไถ่เทนไม่โดนขัดได้เนี่ยคือมันจะดีมากๆนะครับ ไม่มีใครตาม ต้องถอยแล้ว คือตัวเราก็ solo queue ไม่ได้นะครับผม ถอยก่อน ทอน ฟาดไปหนึ่งที 1,800ผมสปินแล้วโอ้โหมา5เหลือจะเชื่อครับผม โอ้โห
Shut down.
มา5ตัวเฉย ฝั่งเราเอา dark อยู่ อ่ะก็คุ้มอยู่มั้ง ใช่ไหมได้ไหมเอนโซเนี่ย ไม่ได้อีกตาย
An ally has been defeated.
2 ครับ โอ้โหโอ้โห skill เรามันสั้นไปว่ะเพื่อน <laughs> ฟาดไปหนึ่งทีเอาดิเราบังกระสุนให้ยิงเรามาเราไม่กลัวครับผมกระสุนกาลีเนี่ย แต่ผมว่าเสีย dark ฟรีนะเพราะว่า มันโดนปล่อยตอนตายนะครับ ทีมเราตายหมดเลย
An
เวเลสเอาให้ครับผม
Your team has destroyed a tower.
เอาอีกตัวไหมเวเลส ulti อีก 3วิ โอ้โหนี่ไงซุปขัดไถผมว่ะ
Double kill.
เอาดิ ฟาด ulti ไปหนึ่งที กระโดดข้ามขือ
An ally has been defeated.
โอ้โหทอน โคตรแรงเลยครับ
You have been defeated. An enemy has been defeated.
นี่ผมเป็นแท้งจริงใช่ไหมเนี่ย
Nice assisting.
ตายสี่ครับฝั่งมัน
Double kill.
คุ้มอยู่ มาเดี๋ยวผมต้องรีบจบแล้วนะผมว่านะครับไม่งั้นทอนมันเก่งเกินว่ะ ไถ2ครับผมมันกดล้างฟาดไป1ที ไม่เป็นไรแต่เราไถออกมาแล้ว โดนไถโดนยก
Enemy has been defeated.
โดนทุกอย่าง กูโดนหมด
You have been defeated.
There is a defeat.
แล้วทำไมผมยืนแทงอยู่พักหนึ่งมันไม่ทีมมันดูไม่ซ้อนเราวะ คือเมื่อกี้นี่ผมก็ไถแบบไถกาลีกับไถทอนไม่ให้มันอยู่ในไฟนะครับผม
An ally has been defeated.
แต่ทีม เรามันก็ไม่มี damage เหรอ
Enemy double kill.
เฮ้ย
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
งงเลยว่ะ
The water is alive.
มา
Water flow.
รอบเลยเพื่อน คือตอนนี้ทอนมันแรงมากเลยนะครับ
Victory draws near.
แต่ผมมีล็อกชิลแล้ว
Attack Slayer!
แพนด้าอยู่บน ฝั่งเราตีด้าอยู่นะครับผมโซนให้นะ
I'm on my way.
คือเราก็โซนลึกอะว่างั้นแหละนะครับผม ไม่ต้องมายุ่งครับไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวเราแล้วไงครับผม ยกเราไหม
Infinite Slayer has been defeated.
ได้ dark แล้วมาลุยเพื่อน
This is divine favor.
เราสปินแล้วครับผม ไล่ครับไล่ทอนออกไปอย่าให้มันอยู่ใน fight ซูเปอร์แมน ulti
An enemy has been defeated.
เราไถ เรามีล็อก shield เราเดี๋ยวหาจังหวะก่อน
Enemy onslaught.
มา ทอนไอทอนสไลด์ลงเอามัน ยังยืนอยู่
Double kill.
มา <laughs> ทอนตาย
Shut down.
Our Infinite Slayer is pushing.
ผมว่าน่าจะจบเกมได้แล้วล่ะ
Your team has destroyed a tower.
เพราะว่าฝั่ง เรียบร้อยครับ
Incredible!
เหลือแค่ซุป มาซุป
Triple kill.
Fabulous.
ฟาดไปหนึ่งทีครับผมเรียบร้อยหมดตี้
Your team has destroyed a tower.
กดล็อกชิวโชว์ไปหนึ่งที เอาจริงเกมนี้นี่ ผมรู้สึกว่าเทมันดูไม่อึดนะครับ
An enemy has been defeated.
คือแบบมันโดนทอนยิงก็เจ็บมากอยู่เหมือนกันนะตอน late game นะครับ ทั้งที่เราก็แบบเป็นแบบ full tank เลยนะครับผม เหรียญทองแท้งมาครับผมนี่
Justice reigns supreme.
รับ damage ไป 35% ก็รับไปเยอะอยู่นะ ต้องรอดูนะครับว่ารับไปกี่แบบกี่ damage นะครับ 12 คะแนนนะก็คะแนน กระโดดออกมาอยู่นะ รับไป 198,000 damage นะครับก็ 200,000 นั่นแหละนะครับผม ยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ